ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อิทธิฤทธิ์เหนืออื่นใด ไปไหนมาไหนไร้ร่องรอย สำเร็จลุนบิณฑบาตวันเดียวกันหลายๆแห่งที่ห่างไกล ญาติโยมยืนยันเคยใส่บาตรมาก่อน อภินิหารสำเร็จลุนแห่งวัดวนไทร เมืองโพนทอง แขวงนครจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บิณฑบาตต่างประเทศ สามเณรน้อยผู้มีบุญได้อุปถากเจ้าปู่สำเร็จลุนได้เล่าเสมอๆให้ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดบวนไทรฟังว่า เจ้าปู่สำเร็จลุนมักจะนำขนมแปลกๆมาให้คนใกล้ชิดรับประทานอยู่บ่อยๆ ซึ่งเป็นขนมจากบางกอก หรือกรุงเทพมหานครประเทศไทย จากถิ่นอื่นบ้าง นั่นหมายความว่าเจ้าปู่สำเร็จลุนมักจะไปโปรดสัตว์ด้วยการบิณฑบาตในสถานที่ต่างๆตลอดเวลา ท่านผู้เล่าได้เล่าให้ฟังต่ออีกว่า พวกพ่อค้าจากเมืองพนมเปญประเทศกัมพูชา และจากกรุงเทพมหานคร ใครได้มาค้าขายทางนครจำปาสัก เมื่อได้เห็นเจ้าปู่สำเร็จลุนไปบิณฑบาตในนครจำปาสัก ก็มักจะขนขวายหาของตักบาตรกันทั้งสิ้น เพราะมีศรัทธา แล้วเขาจะบอกคนนครจำปาสักว่า หลวงปู่องค์นี้ไปบิณฑบาตที่ประเทศของตนเป็นประจำ ครั้นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนเล่านั้นไปนครเวียงจันทร์ก็มักจะเห็นปู่เจ้าสำเร็จลุนปรากฏร่างบิณฑบาตที่นครเวียงจันทร์เขาก็ใส่บาตรเจ้าปู่ที่นครเวียงจันทร์แล้วถามคนนครเวียงจันทร์สมัยนั้นว่า พระสงฆ์ผู้มีความสำรวมองค์นี้อยู่วัดไหนที่ไหน ทำไม จึงเห็นไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งก็ไม่มีใครตอบได้ มีพระเถระผู้เฒ่ารูปหนึ่งไม่ทราบว่าอยู่วัดไหน ได้ตอบญาติโยมที่สงสัยเหล่านั้นว่า พระสงฆ์รูปนี้มีนามว่าเจ้าปู่สำเร็จลุน ท่านอยู่วัดบ้านวนไซไกลแสนไกลถึงนครจำปาสักประเทศลาว แล้วญาติโยมก็ถามต่อว่าสำเร็จลุนท่านอยู่วัดบ้านวนไซท่านมาบิณฑบาตที่นี่ได้อย่างไร ท่านกลับอย่างไรใช้ยานพาหนะอะไรไปมา พระเฒ่าองค์นั้นตอบว่า พระรูปนี้ไปไหนมาไหนไร้ร่องรอย ไม่มียานพาหนะเหมือนใคร จะไปที่ไหนมาไหนไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ในวันเดียวกันอาจจะมีคนเห็นทั้งเวียงจันทร์กรุงเทพหรือพนมเปญ และเมืองไซง่อนก็ได้ หรือที่ไหนก็ได้ที่ท่านอยากจะไปบนโลกใบนี้ นี่คืออัศจรรย์หนึ่งของเจ้าปู่สำเร็จลุน เห็นกินเหล้าเมาในงานบุญ วันหนึ่งเป็นมื้อโฮมหรือวันรวม บุพเวท หรือบุญมหาชาติของวัดวนไทรใหญ่ ญาติโยมชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆมาร่วมทำบุญกันมากมาย คนเดินเข้าหมู่บ้านก่อนเข้าวัดวนไทรหลายคนมองเห็นเจ้าปู่สำเร็จลุนเมาเหล้าแอ่นแออยู่กับชาวบ้านในขบวนนักเมาอย่างสนุกสนาน คนที่เห็นต่างก็นินทาว่าเจ้าปู่มานั่งดื่มเหล้ากับพวกขี้เมานี้ได้อย่างไรกัน และพูดกันต่างๆนานา ครั้นญาติโยมเหล่านั้นมาถึงที่วัดวนไทรก็เข้าไปกราบพระที่มาจากบ้านของตนเองในปรัมพิธี สมัยก่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดจนเมืองลาว เวลามีงานบุญงานมหาชาติจะแบ่งหนังสือเทศมหาชาติสมัยนี้ก็ยังสืบทอดประเพณีนี้อยู่ ออกเป็นกัณฑ์แล้วให้ญาติโยมจับฉลาก ใครถูกกัณฑ์ไหนพระบ้านนั้นต้องเป็นองค์เทศและจัดปัจจัยเพื่อถวายกัณฑ์เทศนั้นด้วย ในระหว่างที่ยังไม่ถึงเวลาเทศนั้นจะต้องนำภัตตาหารเช้าเพล มาถวายท่านที่ปรัมพิธีด้วย ญาติโยมที่มาจากบ้านต่างๆเหล่านั้น ผู้ที่เข้าใจว่าตนเห็นสำเร็จลุนดื่มเหล้าเมาแออยู่ในบ้าน เมื่อมาถึงวัดไปไหว้พระที่มาจากบ้านตน ก็เล่าให้พระจากบ้านตนฟัง พระที่เคารพสำเร็จลุนก็พูดขึ้นว่า ไม่ใช่หรอก วันนี้ฉันยังเห็นสำเร็จลุนลงฉันเพลที่หอแจก หรือศาลาการเปรียญอยู่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ท่านก็ยังรับแขกอยู่บนกุฏิในห้องของท่าน ทั้งพระและโยมต่างพากันไปดู ทุกคนก็ได้เห็นเจ้าปู่อยู่ในห้องของตนปกติ แล้วใครที่ไปกินเหล้าอยู่บ้านนั้นก็เล่า นี่ก็คือคำถามปริศนา และนี่ก็คือเรื่องเล่าของพระเถระผู้ใหญ่ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ที่เป็นตำนานเป็นพระทรงอภิญญาอีกรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้ง3ประเทศ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่